What we do here is go back, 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 back.
สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ วันนี้ช่วงค่ำๆดึกๆนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่2รายการนะครับ เป็นคูโบต้า L3008 นะครับ แล้วก็จะเป็นคูโบต้า L3608 นะครับ FC ท่านใดสนใจคันไหนนะครับ36แรงนะครับ ยางสวยๆนะครับ ยางนี่ 90% นะครับ หน้าหลังนะครับ ตัวนี้ 295,000 นะครับ ส่วน 30 แรงนะครับ ตัวนี้ก็ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาท สนใจยังไงนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอัปเดตรีวิวคลิปตอนเช้าให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับ วันนี้รถเข้าใหม่นะครับ มาถึงอีก 2 คันนะครับ อีกคันนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น KRT นะครับ 140 พัดนะครับ มาทั้งหมด 3 นะครับ ทั้งหมด 3 คันด้วยกันนะครับ วันนี้เข้าใหม่นะครับ ซื้อรถแถมแมวนะครับ 1 ตัวนะครับ ตัวนี้มา 3 ชิ้นนะครับ มีโรตารี่ด้วยนะครับ ตัว KRT ตัวนี้รวมเช็คปรับสภาพนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ 3 ชิ้น รถปี 54 สวยๆนะครับ อุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับ มีด้านหน้าล้อกันจมโรตารี่และคาดนะครับ ตัวนี้ 150,000นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 นะครับ ช่วงค่ำๆนะครับ ช่วงค่ำๆดึกๆเลยนะครับ มีรถเข้าใหม่ 3 คันนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมนะครับของ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ